สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับ มื้อนี้เฮาก็มาเดินทางไกลเด้อครับมื้อนี้
บินตกไกลแฮงเด้อจ้า มื้อนี้มาสุรินทร์เนาะ
แม่นครับ แม่นครับ
มาหาผู้เชี่ยวชาญในการขุดกินนูน
มา
เชี่ยวชาญสุอย่าง
เออ เชี่ยวชาญทุกอย่างครับ
เจอกับบาววิทย์เนาะ
แม่นครับ
พาเฮามารอปลานะจ้ะ ก็ไปลุ้นไปตามเบิ่งจ้าว่าเฮาสี่คนมื้อนี้สิหมานน้อยหมานหลายปานใดเนาะ
แม่นครับ
นู่นค่ะ
ขุดอีนูนจ้ะมื้อนี้
ครับ มาลองเบิ่งครับ มาฝึกวิชาใหม่ครับ
อยากลองเบิ่ง
อยากลองครับ
อำเภอรัตนะ จังหวัดสุรินทร์จ้า
ครับ
จ้ะ ก็ไปลุ้นไปตามเบิ่งจ้าว่าเฮาสิหมานบ่เนาะ
แม่นครับ
ไปจ้า
ไปครับ
ลุยพี่น้อง
ลุยครับ ลุยลุย
มา
บรรยากาศในป่าเฮา
ลงนี่บ่
ลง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 
ลง โอ้เลย
ขุดลงเลย
มาหัน มาล้างขุดมาแน่เลย
ที่หัว
โอ้ย หมดสายเลย ค่อยๆ ค่อยๆ ว่าหันซะ ลองไปยืนเบิ่งซะ เจออู้ เดี๋ยวเป็น 10 อุ้ย อุ้ย ดีแท้
สาม เห็นไหม สาม เห็นดังอยู่
เดี๋ยว เดี๋ยว จะต้องนั่งก่อนเด้อ อุ้ย ดีแท้ โอ้ พี่น้องเบิ่งแน่ สติยันยัดน่ะ เอากันมา
สอง
นับเบิ่ง นับเบิ่ง
สี่ เห็นสี่แล้วครับ
สี่แล้ว
มีอีกบ่ ให้โปะก่อน ไม่จำบ่ โอ้ย นี่ดิ
โอ้ นั่น นั่น นั่น
เกือบ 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 หา
เอ้ย เดี๋ยวพอได้บาพยายามอย่าให้จับได้เป็นตัวงามนะ
หาอันบ่ ไม่แล้ว
ไม่แล้ว
หาโตครับ
โอ้โห มันมา มันมา นี่เด้อจ้ะ หู ที่โน่นทางนี้เนาะ มันเป็นขวดมาเนาะ เป็นหูลงไปจิ้มๆ เลยจ้ะ แล้วมาล้างขุดเบิ่งจ้ะ สิได้จักโตเนาะ
มีบ่ครับหู
ขุดเบิ่ง เดี๋ยวกะว่าหอดโตเฮาจังสิถ่ายพี่น้องเบิ่งอีกรอบนึงเนาะ อันนี้ถ่ายไปเลยก็สิโดนโพดนะจ้ะ ปล่อยเด้อ ว่าแต่บ่มีซับแจ๊ะ
อีกตัวหนึ่ง
โอ้ หาเบิ่งเพื่อนเพิ่น ว่าแต่บ่มีก็ที่
ลุ่มพี่บ่ ลงเด้อ พี่ พี่ พี่ลุ่มพี่
โอ้ย ค่อยๆ ค่อยๆ มีตัวเดียวสัก
เอา มาเบิ่งมืออาชีพก่อนเด้อครับ มื้อ
เอามา
นี่ครับ โอ้ กำลัง
นี่ อันตกโผงเพิ่น เพิ่นก็สิเป็นดินจังซี่ล่ะ เดี๋ยวใจเย็นๆ เรื่อยๆ
นี่ตัวนึงนะครับ
ไปเรื่อยๆ
มีจักโต ดินก็แห้งเด้อครับฝนก็บ่ตก
แห้ง
แห้งเป็นแห้งครับ
แม่น
ขนาดขุดลงไปเลยก็ยังแห้งอยู่ครับ สงสัยสิมีตัวเดียวหูนี่
คาดว่า
สิมีตัวเดียวครับ
ตัวเดียวอันนี้ตัวเดียวอยู่
เอามีตัวเดียว รุ่นหูไหมครับ เด้อครับลักษณะ ถ้าเจอว่านี่มีสองหูสิมีหลายตัวครับคาดว่า
แม่น สิบ่เป็นขวยดอกครับเพราะว่า
คาดว่าครับ
ผู้เชี่ยวชาญ
เพราะว่าดินเพิ่นแห้งสิบ่เป็นขวยปกติสิเป็นขวยขึ้นคล้ายๆขวยของขี้โป้มแหม
บ่เสียสั้น แม่ ครับ
เป็นหูเลยเอา
เอาลองเบิ่งครับ
เออจะมาเรียน
เรียนรู้เบิ่งก่อนครับ
ถ้าลงขึ้นมาสามหูบ่ได้พูดถูก
เป่าสะอาด
เป่าสะอาด
เอาเบิ่งก่อนครับ
เราจะเป็นสุดๆเนาะ
แม่นครับ
ฟังแต่เสียงขี้ดิน
อันนั้นครับพอแล้วพอแล้ว
งานก็บ่เลิกซ้ำ
ตื่นๆเลยครับ
อืม
หนึ่งตัว
หนึ่ง
ได้หนึ่งตัวแล้ว
นั่น
สอง
มึง
โอ้
นั่น
สอง
สอง
นี่นี่มือหน่อยๆมัน
ขวดเลยครับ เมื่อจีบ
โอ้
เสียง
แต่ขาหนาก็เข้าดีค่ะ
ย้ำมาท่านใจครับ
โอ้เสียงจัวกันจะพูด
ที่แบบ
อย่าปอนลงไปเลย
เบียร์
เลือดแล้ว
หมดเหลือซ้ำเก่าเลย
สั่นก็เก่า
ขาดว่าสองหู
ห่วย
แกนแล้ว
สอง
คือบ่ตกหู
สุดตะบัน
ห่วย
สองหูเลยสองตัวครับ
สองเสียมก็บ่
เอาไป
เดี๋ยว
หาไปเรื่อยๆครับ
แม่นหาไปเรื่อยๆบางหูก็
นะ
พอแล้วครับ มาเบิ่งขวยเจเล็กโต
เอาหนึ่ง
เอาว่างก่อนเนอกจังเห็นเนาะ
ใส่มือใส่ลงก็ได้หนึ่งตัว
นี่
สองตัว
นี่
สามอู้ก็ดีแท้
ใส่มือคือกันครับ
ใส่มือตาเฉยวะสี่มือหน่อยๆขวดไหวแฮง อันนี้อยู่ถ้าน้องเห็นดากอยู่สักคนก็มีห้า หกอุ้ยดีแท้
มาอีกแล้ว
เจ็ด
แปด
แปด
เก้า
เก้าอุ้ย
หมดเอาใส่ไว้เด้อครับ
เก้าแล้ว
เก้าแล้วเก้าแล้วเก้าแล้ว
10
10อู้ดีใจดีใจเอ้าอุ้ยโมทาหนมือคนขวดข้าจะมวนอุ้ยอันนี้
11
11เฮ้ยดีแท้
เดี๋ยวกดนี่ก่อน
ไปปวดไม่ดีใช่ไหมล่ะ ฮอด10
เอาแต่ฮอด11
ม่วนเลยฮอด10นี่ น่าเจอ มันเคยพ้อหลาย เฮาเคยพ้อน้อย เฮาพ้อซ้ำนี่ดีใจแฮงเนาะบ่าวเนาะ เฮ้ย
เห็นบ่
11 ตัว มา มา 12 พู้นน่ะ
นี่ 13
อันเห็นตัวหนึ่งติงอยู่นั่นเปล่า อุ้ย ดี
14
อุ้ย
เพาะอีกก่อน
เอาเด้อ ควรเด้อ
อ๋อ 14 นะครับ
14 ตัว โอ้ คือดีแท้
อีกบ่
ซอยกัน
นี่คือน้ำ
หมากไม่ดี
หมดกระบองกันไหม
ครับ ขุดลัดกันคนละทาง
ของแท้
บ้านพลัดนี่
ลัดลัดจะออก
ใหญ่เรียนออกเด้อ
แม่นบ่ล่ะ
ยังว่า
ตัวกันนะสองคนตัวกันแล้ว
โอ้ย
นี่ไปสอนไป
ได้บ่ได้
มันออกแป้วเลยบ่
ออกแล้ว อุ้ย พูดบินไปแล้ว
โอ้ย
เลยแล้วตัวหนึ่ง
หนึ่งว่ะ
เราจะบินไป เอ้ย นั่นเดินพอกันเนาะ
แม่นครับ ยูทูบกลุ่มนี่ เอาง่ายๆ เบาเลย กลุ่มนี่ล่ะ แม่นครับ ผมเขียนช่องนี่ล่ะ ที่ว่าเห็นไปนำกันนี่
ที่หลังที่บอกเอาไว้เห็นไหม
อยากให้เป็นนี่หยังนี่เป็นได้เบิดแนวพี่น้อง
มันมีตัวเดียวหวาน
เนี่ย
กลุ่มนี่
เพิ่นน่ะ
ว่ามันบินไปนำ
หลักๆ คือเน้นความม่วนครับพี่น้อง พี่น้องได้คลายเครียด มีดราม่ามาเข้ามาทีละนิดทีละน้อยก็บ่เป็นหยังครับ
สองบ่
นอนบ่หลับคือเก่าสรุปแล้วนั่น อย่าไปซีเรียสครับ ยุคนี้สมัยนี้
คุบนำบ่ทัน
คุบบ่ทันเนาะ ออกแป้ว
แป้ว
โอ้ ท่านสองตัวมันออกแป้วเบิด โอ้ย เอาสองอ้ายน้องแข่งกันนะเด้อจ้า ว่าไผสิมีหลายกว่ากันเนาะ สู้บ่าววิทย์เลยบ่เนาะ มือสมัครเล่นโพด ท้าขุดน้องข่อย โอ้ย โอ้ย สองตัวแล้ว
สอง สองแล้ว สอง
สอง
สาม
สาม อุ้ย คือพ้อไวแท้ ถ้าน้องอยากพ้อจังซี่นะ
สี่
คือสี่ไวแท้ ผมบ่ทันเห็นอยู่
ห้า
โอ้ย ดีใจจังเลย
เอาหลายๆ เอาหลาย
ๆ โอ้ย ก็ท่าอยู่แบบนี้
ก็มาเนาะ ม่วนเนาะ
หมู คือไปขุดอยู่ทางบุญทลีคุณ หมูละโต
อุ้ย
ก่อนพุ่นละ มุน โอ้ ขี่กันออกมาเลย เอาคือตัวใหญ่แท้ทางนั้น
สองครับ สองแล้ว
ของน้องคือตัวใหญ่แท้อ้าย
มันคนละพันธุ์
คนละพันธุ์บ่
หาเลยดิ
หาแล้วบ่
หาเลย เดี๋ยวเอาอีกก่อน ม่อนเบิด
บางโซนบางพื้นที่ก็ขวยละโตเด้อพี่น้อง มันบอกบ่ถืก
คือบุญทลิงน่ะล่ะ
แม่น
คนละโต แต่ว่าบางเจ้าเพิ่นก็ขุดได้อยู่
เป็นบางโซนครับ
หัวนอด
ยังเลย
บุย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  มาเด้อ
แป๊บ
เบิ่งขวยของสาวเจย
บุย บ่แน่เพิ่นจ้ะ
ตกโผงพอดี
โอ้ย สาวเลยพุ่น
ขุดมากองไว้เลยนี่ เขี่ยมา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด อันนั้นก่อนขี้ดิน แปด มันสิตกโผงบ่แน่ มันก็บ่เลิกได้สาวนุ่ง แปด แปดโต
โอ้ย สุดยอดเลยจ้ะ
จังซี่ก็ไคแน่อยู่เนาะ
แม่นจ้ะ
มันสิได้ไวเนี่ย
จ้ะ มาล้าน นี่ขวยหนึ่ง อันขวยหนึ่ง คุณขวยหนึ่ง สามขวยเด้อจ้ะ มาล้านขุดด้วยนี่เนาะ ไปลุ้นกันจ้ะว่าสิมีฮูละจักโตนะ อ๋อ ตัวหนึ่ง
เห็นตัวหนึ่ง แล้วก็นี่ตัวโต
น้องพอฮูละหาอยู่ เราอยู่เด้อว่ามัน อ๋อ เป็นตัวอยู่ได้น่ะ ซับเลย
เอาก็ได้ สอง
นะ โอ้ จะเป็นม่วน ขอบคุณสาวเจ้ยกับบ่าววิทย์นะมาเนาะ
แม่นครับ
ตามมาขุดกินหนูนาน
นั่น
เปิดเบิ่งมันไหม เสาะหามีไหม เปิดปากไว้เด้อจ้ะ นี่เด้
ไปฮอดโผงเพิ่น เพิ่นสิเป็นดินหลมๆ เด้อครับ หม่องเพิ่นอยู่นั่น
อุ้ย ลังมาเลย ลังมาเลย
หนึ่ง สอง สาม
อุ้ย
สี่
อุ้ย
ห้า
อุ้ย นี่เดี๋ยวมา
หก
เอาใส่ ใส่ก่อน ใส่มาก็ได้
เจ็ด เจ็ดแล้วครับ กำลังออกมา เจ็ดแล้ว แปด
ได้คู่ได้ก็ได้ มันบ่โฟกัส
เก้า
โอ้ย
เก้าแล้วครับ
นั่นนี่ เห็นแล้ว เห็นแล้ว
10
โอ้ย ตัวงาม
ตัวงามนะครับ
นะ อุ้ย ไปแล้วบ่ มือจก มือจก มือเคลียร์เบิ่ง
นี่ยังมีแค่นี้ 10
11 บ่ 11 12
มัน 12 บ่
แม่น
สองแล้วครับ
แม่นบ่ล่ะ
ตัวครับ ขนมกง
โอ้ ดีแฮง
สองครับ เอ้า สาม
บ่ขาด
โอ้ย บ่ขาด บ่ขาด
บาดเจ็บบ่ค่อย <laughs> โอ้ย ดีแฮง ดีต่อใจมากมายเลย
เบิด
มาหู มาหู เปิดได้แล้วจ้ะ
เปิดปากเลยครับ
หูหลายเนาะ แล้วก็ลงหลายนำจ้ะ
นี่กู
ขนาดดินแข็งๆ เนาะ
ต้นเลยครับ มากมายก็หลาย
ช่วงบาง โอ้ เดี๋ยวๆๆ อุ้ย บางช่วงบางช็อตก็สิบ่ชัดแน่เด้อจ้ะ ถ่ายตรงนี้ว่าตรงนี้ น้องกาลุ่น
ตาน้องก็คาแต่แนมโตกินนู่นครับ บ่แนมเบิ่งกล้อง
แม่สะน้องก็ตื่นเต้นเนาะ บ้านเฮาบ่มีได้บ้าเนี่ย อันนั้น ติ๊ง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  พ่อ อุ้ย บ่เห็น นั่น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 
นี่ตัวแล้ว ดินตีขึ้นมาแล้วครับ
นั่นนั่น
หมุนแล้ว หมุนแล้ว นี่ สอง ไปละ
เสียซ้ำ
นี่ สาม
มันคือดีแท้ นี่ นี่ ติ๊ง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 
ไปละ
นี่
ห้า
โอ้ย
หก นี่ คุณครับ
โอ้ย พูดหมดนี่เลย
เจ็ด แปด โอ้โห แล้วมือขวดได้ครับ ย่านเพิ่นถืกโตเพิ่น เพราะว่าเขาขุดเปิดหน้าแล้วนะ
นี่อาจารย์ก็พาเฮ็ดแนวนี้นะ มือหน่อยๆ อาจารย์ควงแบบ
เก้า
แล้วมันได้ว่า โอ้ย นั่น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 
10
โอ้ ดีเนี่ย
โอ้ ละ 10 ก็ดีแล้วครับ
โอ้ สุดยอด นั่น ตัวนี้ ตัวนี้ ยกหางไปนั่น
11 มาเป็นหลายหลายครับ
เอาขุดเนี่ยนี่ต้นไม้เพิ่นก็บ่ตายเด้อจ้ะ เพราะว่าฮากเพิ่นหลายอยู่นะ
ฮากเพิ่นคนละต้นเด้อครับนี่
คนละต้นเนี่ย
เพิ่นมาแต่ผุ่นเด้ นี่ฮากเพิ่นสิไป ผมไหวนำครับ
จะได้จักตัวบ่บาด
11
แม่นบ่ มัน 12 บ่
สอง เอาหัวขาด
เอาเลย ม่วนแฮง เอามาอีกกล่องเดียวไปทางอื่น
โอ้ย สาวน้อย บ่เป็นเลยได้บาดนี้
อาจจะหลุนมันบ่เคยพ้อแนวนี้เนาะ
เบิดไปนะ
เอาเห็นดากแล้วกัน
นั่น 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 นั่น
ตกลงบัวเลย
นั่น นั่น
เอามา สอง
นั่น ยังอยู่ได้นี่ สาม
สาม โอ้ ยังน้อยแต่ผม
สามบ่ มัน สามเนาะ โห บ่ใหญ่
หน่อยหน่อยนะ อุ้ย หยังเนาะท่าน
ปอกบบ่
โอ้ ได้ 20 เลยว่าซั่นสาวเจ้ย อุ้ย
ไป ถอย
คนจ้ะ ถอย โอ้ นั่น นั่นอยู่ โอ้ โอ้ มันคักแฮง เอามา ตัวหนึ่ง ที่สองมาใส่
สอง
เอาเจอพอหลายๆ จนขันหนักไปตั้งสอง
ไม่รู้ตัวนี้มาของ
นี่ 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 สาม
ใส่ที่
สี่ เรื่องว่าใส่กูดนะ กล่องบ่โฟกัสเห็นเลย
งานเปิดนาไว้นะครับ คาดว่าสิมี
ค่อยๆ เด้อ ค่อยๆ
คาดว่าสิมีหลายโตหุ้น
เป็นคือขาดว่า
ก็โป่งเพิ่นไม่หัน ครับ จริง
อุ้ย ตัว
นี้ นั่น นั่น หมุนออกมาแล้ว
พุดมา พุดมา
นั่น หมุนมาแล้ว หนึ่ง
โอ้ เจอขวดละ 20 ตัวแล้ว สาวเจยมานคัก นั่น นั่น นั่น
สอง
สอง
สาม สี่
นี่ นี่ นี่
ห้า หมุนแค่เพิ่นกำลังหมุน
หมุนออกมาเลยว่ะ
โป่งเพิ่นเห็นบ่ เพิ่นโป่งแบบนี้ครับ เพิ่นลักษณะเพิ่นอยู่ แต่อยู่เพิ่นอยู่หลายโต ดินก็สิเป็นผุยเลยครับ ไปเท่าไหร่เลย ห้าเนาะ อยู่ในมือสี่
ได้บาท นั่น นี่ นี่ นี่
หก
จริง จริง อุ้ย อุ้ย
เจ็ด อุ้ย อุ้ย แปด
อุ้ย
เก้า
อุ้ย เป็นผงคุมาเลย
อันนั้นมองเป็นดินเป็นผุยเลย 10 11 12 มันเป็นว่ามันเป็นผงเนี่ย มันเจาะพ่นหมดนี่
อุ้ย
13 14
อุ้ย
ตรง 15
อุ้ยดีสิ
16
อุ้ยยังบ่เบิดบ่เดี๋ยวนี้
17
โอ้20เด้อ20ซะชัดเจนเด้อ
น่ะ
เบิดซ้ำ
เอาอีกเอาอีกเอาอีก
โอ้ย
พี่พี่พี่ข้างล่างข้างล่างนี่บ่
มันแม่นอยู่บ่เป็นจังได๋
ขาดว่า
โอ้ย17
17โต
บ่พอ20เลย
หมอนี่โอ้
อะไรจ้ะ
17โตครับ นี่นี่นี่นั่งลงลง
นี่ล่ะ
เห็นหัวอยู่นั่น18เดี๋ยวมันต้องเสียมเคียงก่อน
โอเคไปกันเด้อจ้ะอุ้ยสับเลย 19โอ้ยอีกตัวนึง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 โอ้ยมวนแห้งมันใจสาน้องเด้อจากคุณบ่เคยพอเนี่ย
9
ตื่นเต้นเป็นธรรมดาเด้อจ้ะโอ้19ตัวเลยอุ้ยพอ20บ่เฮาบ่บ่หรอบ่
ไม่ได้บอก
โอ้เลขสวย
9ว่าแต่
ตก
นี่เป็นโป่งขึ้นนะครับขึ้นตีนนะครับขึ้นเลี้ยวขึ้นเลี้ยว
เอาถังมาทั้งคนเอาถังมาทั้งคน
มันจะเป็นโป่งคือโป่งปวงเนี่ยครับเวลามัน
โอ้ยเดี๋ยว40เนี่ยแม่30มันก็ยังได้อยู่เนาะ40 70 80มันก็พออยู่เด้อ
นั่นสอง
ทีละตัวเนาะทีละตัว
หนึ่งสองสามสี่ตัว
อุ้ยนั่นนั่น
หาอ๋อนั่นพี่พี่
โอ้มัน
หัวขาด
โอ้ยกำแห้งโพดนี่บ่เอาบ่
บ่อะไรหกเจ็ดแปดนี่แปดตัวนี้นั่นนั่นนี่คนนี้เที่ยวนี่ผมมันอ๋อนั่น
โอ้โห
10นี่10ตัวนี้เด้อ
นับเป็นบาทเป็นตัวดีๆอย่านับขามนับกาย
10นะครับ
โอ้19แล้ว
19ข้างนั้น
ท่านนี่ได้10ท่านนี่ได้10แล้วเด้อ
11เอา
ตัวนั้นเพิ่นไข่เด้นี่
เพิ่นไข่แบบตายเนาะ
เพิ่นไข่แล้วเพิ่นก็สิตาย
แม่นครับ
เอามาเพิ่นออก
10เท่าไหร่วะ
19
ฮะ19หรือบ่
แม่นอยู่บ่
แม่นอยู่บ่เห็นบ่อะไรเนาะบัด10เท่าไหร่
19นั่นล่ะ
แม่นบ่
แม่นอยู่ เอาได้เลยให้พี่น้องนับซะใส่ใส่
จักเท่าไหร่ตัวเด้อบานหลงนับไปมวนโอ้ยสาวหนงนี่ครับอุ้ยแต่ว่าหลายหลายแล้วล่ะครับนี่
โอ้ย
ตกโพงครับมีสองโพงพุ่นในสาวหนงนี่หูเพิ่นมีหูหลายหูตน
ทำไปนำมาหลงซับ
จักมันได้จักโต
อันนี้ตัวนำไปนำมาหลงคาแต่ม่วนบ่เคยพ้อโพงบักใหญ่หนึ่ง เบิดจ่อย
ยังบ่เบิด นั่นนั่นนั่น มันเป็นฮูเป็นโพรงเข้าไปข้างในหนึ่ง มันหอดซากมันตายนำ
พูดพูดอยู่ข้างในหมุนอยู่อยู่อยู่พูด
มันหอดซากมันตาย มันเพิ่นไข่แล้วเนาะ ถ้าเพิ่นไข่แล้วเพิ่นสิตายเด้อครับ แมงจีนูน
พูดพูดอยู่โพงทั้งอันนั้น ขุดเอาทั้งมือทั้งไม้จกพี่
มาล้านตรวจสอบไปเด้อครับ เอาเสียมสวกๆ นะครับ
โอ้ย เพิ่นเป็นผงแนวบ่มีหยังดอก
มีเลิกเนาะ ก็แต่บ่ เบิด ผงนี่เบิดแล้วบ่ จักแม่นได้จักโตเด้อครับ แต่ว่าเพิ่นมีสองโผงครับ นั่น นั่น
อุ้ย ขวดเลย
ถึงดินจะแก่นแต่ว่าขุดง่าย
แม่น มันตื้นนะ
นั่น นั่น สนุก มันเยอะ นั่น นั่น
อุ้ย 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 อุ้ย
ไหลกันออกมาเลย แต่ว่านับจำนวนบ่ได้ เอ้า ตัวมันตายกัน มันไปแล้ว
ทำลายสถิติป่านี่กันนะ
นั่น จักมันจักโตบ่ได้นับเลย
บ่ได้นับเลยน้อง ที่แรกนับเป็น 10 เท่าใด
ปวดว่าสิ 20 กว่าแล้ว นับไปนับมาหลงคาแต่ม่วน นั่นๆ
มันบ่เคยพ้อนั่นนะ เพิ่นจะว่าเนาะ หัวเพิ่นหรือหัวขาด
หัวเพิ่นหัวขาด นั่น
โอ้ นั่น ตัวเป็น ตัวเป็น
นั่น นี่หนู ตัวนี้ก่อน
พี่น้องเห็นบ่ ตีงัดงัดงัดเลยจ้ะ
พอแล้วครับ
คุณหนูนี่เนี่ย เฮาก็สิกลับบ้านแล้วเนาะ
แม่นครับ
พาพี่น้องไปเบิ่งความหมานเฮาเด้อจ้ะ มื้อนี้เกิดมาเฮาก็เคยพ้อเคยเห็นที่นู่น ลงหลายปานนี้เนาะ
แม่นครับ
บางฮู 25 ตัวก็มีเด้อจ้ะ แต่ว่าบ่ได้ถ่าย
บ่ได้ถ่ายครับ
เวลาเพิ่นขุดพ้อนะจ๊ะ แล้วเราก็ขุดอยู่ทางหนึ่ง นี่ล่ะ
เนาะ
ขี้โก้หน่อย
โก้หน่อย
ภาพก็อาจสิ บางช็อตก็อาจสิดูบ่ดีแหน่เด้อจ้ะ เพราะว่าเฮาบ่ทันได้เชี่ยวชาญเนาะ ในการถ่ายการขุดจีนูน
โอ้ หลายเด้อ จ้ะ
อุ้ย คันฮูใหญ่เพิ่นสิหลายตัวบ่ล่ะ
แม่น ฮูใหญ่แล้วก็หลายฮู โอ้
ใช่
ฮูใหญ่ก็หลายฮูอ้อม แบบคือจังมีสองสามฮูจังสิอ้อมต้นไม้นี่ มันสิหลายเลย ตามสังเกตเบิ่ง
นี่ดิเนี่ย
เห็นบ่
มันคือนี่ดิ
นี่หมุนออกมา
จริงๆอยู่มาเลย
นั่นนั่น
พี่น้องเขาก็มาเด้อจ้ะ
มองเล็บมองเพิ่นอยู่เพิ่นสิขวดเป็นดินเป็นผงเลยเด้อครับเห็นบ่
จริงอยู่
ข้างใต้เห็นบ่โอ้หลายตัวเลย
มือตั้งหัวจับบ่ได้บ่
เลือด หมดเบิดเลย
โอ้ตัวงามเนาะนี่ตะไคร้เด้อจ้ะกินนุ่ม
ไข่เหรอครับ
นั่นๆตกโปกมาแล้ว
มันอ่อมเหงาเลยพี่นั่น
อู้คือหลายๆจะบ่ได้นับเลย
มันนับจะไปนับไปคุ
เพราะว่าแยกคุนะจ๊ะ
เอาใส่ขึ้นคุ
ถ้าน้องเทถอนใส่กันแล้วมันสิปิดคลิปแล้วนะ
นี่ครับ
นี่
นั่นโอ้ยฉีกหัวขาด
อันนี้จริงมา
ชั่วอีกบาท
แล้วมาแล้วมาแล้ว
มันออกเป็นหน่อยดิ
ไม่แล้วไม่แล้วหมุนยัดมาแล้ว
มีข้างบนว่านี่ชั่วไปอยู่
แม่มาลาดสัวก่อนเด้อจ้ะพูดเบิ่งกันจ้ะมาเลยจ้ะปล่อยว่าหันจักโต1 2 3 4 5 6 7 8ไม่2 4 6 8 10 12 14 16 18 20พอดีบ่ละ
ตัวนี้10 ตัวครับ
ไปจ้ะเดี๋ยวจะไปเบิ่งประมาณห้องมันนี้นะ
ครับคลิปนี้บาลานกับสาวนงกับสาวเจยกับบ่าววิทย์ที่สิพาพี่พาน้องมาบ้านน่ะเด้อครับ
หมานแห้งจ้ะ
หมานอลังการเลยครับมื้อนี้
มันเลย
โอ้
มันเลย
สาวเจ้ยกับบ่าววิทย์เนาะยินดีค่ะ
ครับ
ยินดีค่ะ
ครับมาเบิ่งมาเบิ่งนี่
มา
พาเบิ่ง
มาใหม่มาใหม่
โอ้ยใช้เวลาแค่ประมาณชั่วโมงหนึ่งเนาะชั่วโมงกว่าๆครับ
อันนี้ มากับสาวนงเด้อจ้ะ
ขนาดคุณยังบ่ทันของปานใดเด้
มือใหม่คือโตเพิ่นใหญ่ทำกินนู่นแดงเลย
แม่นครับ
ตรง
นี่ของ
ของสาวเจยยอดหน้ามันนี่
ครับโอ้ยงามเลยครับ ประมาณได้ปูละ200กว่าตัวอยู่นะครับ
แม่นได้อยู่
แม่นครับ
ได้อยู่
โอ้ยมือใหม่แต่เก่งอยู่เด้อครับพี่
หลาย
ทานน้อง
หลาย
หมูก็ได้
ได้
สิต้องรู้ละตัว
ได้เกิดปนแล้วบ่
แม่น โอ้ย
แล้วบัดทีนี้ก็เอาไปแกงใส่แหนงหน่อไม้
ได้แกงนะ ได้แกงนะครับบัดนี้
อย่าเฝ้าสั่งเด้อ อย่าเฝ้าสั่ง ให้เรากินก่อน
แม่นครับ
เดี๋ยวรอบหน้า
เดี๋ยวพ้อกันคลิปใหม่เนาะ
แม่นครับ
ทีนี้ว่างซะน้องกับสาวเจอบาวิลาไปก่อนเด้อจ้ะ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พ้อกันคลิปใหม่จ้า